นิทานเรื่องกบ3ตัว มีอยู่มาวันหนึ่งค่ะ กบ3ตัวได้วิ่งเล่นที่ทุ่งนาค่ะ แล้วก็เกิดการตกลงไปในหลุมลึกหลุมใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็คราวนั้นกบนะคะก็เกิดการตกใจมากว่าทำยังไงฉันถึงจะปีนขึ้นไปได้ค่ะ และกบตัวในหมู่บ้านนั้นค่ะ ก็มายืนล้อมล้อมค่ะ ในหลุมนั้น แล้วก็บอกว่าเฮ้ยหลุมนี้มันลึกมันไม่น่าจะขึ้นมาได้นะ แต่กบตัวแรกค่ะ ก็มีความพยายามค่ะ ก็ยังกระโดดไปค่ะ ตัวที่2ก็กระโดดค่ะ อยากจะมีชีวิตรอด ตัวที่3ก็กระโดดแล้วกระโดดอีกค่ะ แต่กบทุกตัวที่อยู่ข้างบนค่ะ บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกเฮ้ยมันลึกเกินไปโอ้ยมีคนตกลงไปแบบนี้แล้ว ไม่มีกบตัวไหนรอดเลย ด้วยความที่กบตัวแรกค่ะ ก็เริ่มท้อค่ะ แล้วก็หยุดกระโดดค่ะ กบตัวที่2ค่ะ ก็ดูเหมือนจะสู้ค่ะ ก็ยังกระโดดอีกรอบ2รอบค่ะ แล้วก็หยุดกระโดดในที่สุดค่ะ แต่มีกบตัวที่3ค่ะ ที่กระโดดไม่หยุดค่ะ แล้วก็ยังกระโดดต่อไป ทั้งที่กบค่ะ ข้างบนค่ะ ก็บอกว่าล้มเลิกไปเถอะ แกตายแน่ๆในหลุมเนี้ย ไม่มีทางรอดหรอก กบตัวที่3ก็ยังพยายามแล้วพยายามเล่าค่ะ แล้วก็พยายามสุดกำลังค่ะ รอบสุดท้ายค่ะ กบตัวที่3กระโดดขึ้นมาจากหลุมได้ค่ะ แล้วกบทุกตัวที่อยู่ข้างบนค่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง มันไม่เคยมีใครตกลงไปในหลุมนี้แล้วกบตัวไหนรอดเลย กบทุกตัวก็วิ่งแห่ไปค่ะ จะร่วมไปแสดงความยินดีฉลองด้วยค่ะว่าเอ้ยแกรอดแล้ว แกทำยังไงทำไมแกเจ๋งจังทำไมแกขึ้นมาได้ แล้วพอวิ่งเข้าไปหากบตัวที่3ค่ะ กบตัวที่3ก็บอกงี้ กบตัวที่3หูหนวกค่ะ ไม่สามารถฟังกบตัวอื่นๆได้ค่ะ ก็เลยทำให้กบตัวที่3กระโดดขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาชีวิตรอด มันก็เหมือนชีวิตจริงของคนเราค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จ อยากลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆค่ะ คุณต้องฟังเสียงของตัวเองค่ะ มากกว่าเสียงของผู้อื่นค่ะ เพราะในวันเริ่มต้น ถ้าคุณไปถามคน 90% ก็จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาทำไม่ได้ค่ะ คนที่ทำไม่ได้ ก็จะบอกคุณว่ามันทำไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ คุณลงมือทำกี่ครั้ง คุณก็เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ สุดท้ายก็จะทำได้ค่ะ ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเอง มากกว่าฟังข้อคิดเห็นหรือเชื่อมั่นในคนอื่นค่ะ คลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครูซ่าด้วยนะคะ และเราจะมีคลิปที่เป็นกำลังใจนี้ออกมาแบ่งปันอีกมากมาย เพื่อทำให้ทุกคนลุกขึ้นมาสำเร็จเป็นแสงสว่างออนไลน์ค่ะ รักทุกคนค่ะครูซ่า